ข้อดีของเตาแก๊สกระจกคือเรื่องของความสวยงาม ทนทานต่อแรงกระแทกและความร้อน และเหมาะกับท่านใดที่ใช้หัวแก๊สฟู่ไม่เป็น วันนี้เราก็ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้ดีไซน์ออกมาได้สวยเก๋และหรูมากค่ะ เหมาะมากกับคนที่ไม่ชอบใช้ไฟแรง รุ่นนี้จะเป็นงาหินขัดทั้งใบไซส์ใหญ่สีเขียวเตาแก๊สกระจกค่ะ มีปุ่มปรับไฟแรงไฟเบาได้ตามที่ต้องการ และทำกับข้าวพร้อมกันทีเดียว2เตาได้ไม่เกิดอันตราย ด้านบนผนังก็ยังมีพื้นที่วางเครื่องปรุง 10-20 ขวด ช่องขาด้านล่างมีพื้นที่เก็บใส่สิ่งของได้เยอะมาก รุ่นนี้จะตั้งในครัวหรือนอกครัวก็ได้ ราคาสบายกระเป๋ามากค่ะ และทางร้านก็มีพร้อมชุดอุปกรณ์ให้ ให้เราเตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวค่ะ และรุ่นนี้ยังมีให้เลือกมากกว่า 5 สี มีสีแดง เทา เขียว ขาว และดำ สนใจสีไหนแจ้งได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาแบบนี้ มาที่นี่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรี ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีสาขาที่อื่นนะคะ แต่มีบริการจัดส่งทั่วไทย ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่าขนส่งคิดตามระยะทางค่ะ บอกเลยว่าสินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอน ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ